ก็เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อย ปีใน วันสถาปนาของโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยานะคะ เผลอเวลาแป๊บเดียวก็ ครบ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะดิฉันเอง ถ้าเกิดเทียบกับการที่ได้มีโอกาสเข้ามาเริ่มต้นก้าวแรกการศึกษาครั้งแรกในชีวิต ก็ที่โรงเรียนแห่งนี้ก็คือโรงเรียนศรีสมัยก่อนเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีอาคารที่ฉันจำได้ว่ามีอยู่ประมาณ อยู่ สาม อาคารนะคะมีเด็กก็อาจจะเป็นหลักร้อยนะคะไม่กี่ร้อยไม่ถึงห้าร้อยคนนะคะ ก็เป็นโรงเรียนเล็กๆที่ บุตรหลานแล้วก็คนใน อำเภอวัฒนานครของเราก็ให้ความไว้วางใจแล้วก็ได้ส่งบุตรหลานของ ทุกคนได้เข้ามาเรียนก็ต้องขอขอบคุณ กับขอบพระคุณคุณครูมาด้วยความเคารพแล้วก็ฝากความรักความคิดถึงมายังชาวอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาทุกท่านทั้งศิษย์เก่าและก็ปัจจุบันเนื่องในโอกาสที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ศตวรรษใหม่ดิฉันหวังให้โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่มีความรักความอบอุ่นระหว่างคุณครูและลูกศิษย์ เช่นเดียวกับที่เคยเป็นมาแล้วก็รักษาความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราให้เป็นโรงเรียนคุณภาพเพื่อสร้างสรรค์บุคลากรที่ดีให้กับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วและสังคมต่อไปค่ะในโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล จงโปรดบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวโรงเรียนศรีจงประสบความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาไว้ทุกประการแล้วก็ขอให้โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาแห่งนี้อยู่คู่กับพี่น้องชาวอำเภอวัฒนานครและสังคมไทยตราบนานเท่านานค่ะ
ในโอกาสที่ โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา จะครบ หนึ่งร้อย ปีในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ จากการดำเนินการของโรงเรียนในอดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้ทราบว่าโรงเรียนได้สร้างบุคคลสำคัญทรงคุณค่า ออกสู่สังคมในการพัฒนาประเทศชาติอย่างมากมาย เป็นบุคคลที่มีคุณภาพมีคุณธรรมบนหลักการหลักคิดของโรงเรียนที่ว่า คุณค่าคุณภาพและคุณธรรม โดยเฉพาะศิษย์เก่าที่ ขอยกย่องเชิดชูเกียรติท่านณโอกาสนี้ในโอกาสครบหนึ่งร้อยปีคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบัน คือท่าน นางสาวตรีนุชเทียนทอง ซึ่งถือว่าเป็นศิษย์เก่าที่เป็นผลผลิต ของโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาที่สมควรยกย่องเชิดชูเกียรติท่าน และในปัจจุบันในการบริหารจัดการของท่านผู้อำนวยการท่านนงศักดิ์ชาญสมิง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาล ศรีวัฒนาวิทยา ที่ท่านได้บริหารจัดการในการขับเคลื่อนตามนโยบายของโรงเรียนคุณภาพ ซึ่งได้ขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน เพราะนั้นในโอกาสครบร้อยปี ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรง นะครับ เป็นบุคคลสำคัญและทรงคุณค่าต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียนแห่งนี้ตลอดไป ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมแสงประทีปเทียนทองนายกเทศมนตรีตำบลวัฒนานครนะครับ ผม ในฐานะศิษย์เก่าเป็นประธานกรรมการสถานศึกษา ของโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาด้วยนะครับ ปีนี้ วันที่หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกห้า นี้ก็จะครบร้อยปีของโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาก็ถือว่าเป็นความยินดีและภาคภูมิใจปีนี้ทางคณะกรรมการได้มีความคิดว่าเราจะจัดกองทุน มูลนิธิเพื่อเป็นการทอดพระป่ากองทุนมูลนิธิร้อยปีศรีวัฒนานะครับเพื่อ ทุนเหล่านี้ว่าจะจัดให้ หนึ่งร้อยทุนนะครับต่อปี ต่อเด็กหนึ่งร้อยคนนะครับทุนละ สองพัน บาทอยากขอเชิญชวน พี่ๆน้องๆเราคณะศิษย์เก่าทั้งหลาย หรือผู้ปกครองนะครับ ให้มาช่วยกันทำบุญถือว่าเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่นะครับไม่ได้เอาต้นมาใช้นะครับเอาแต่ดอกแต่ผลมาใช้นะครับ โรงเรียนนี้ก็ถือว่า มีผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยท่านสนอเทียนทองอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านสสวิทยาเทียนทองคุณบินบรรลือฤทธิ์ คุณ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ท่านผู้ว่า ภัครธรเทียนชัยครับเป็นผู้ว่าจังหวัดชลบุรี ยังมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ศึกษาธิการนะครับท่าน รัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองและอีกหลายคนนะครับที่ ไม่อาจที่จะกล่าวได้ถึงหมดนะครับ ขอขอเชิญชวนมาร่วมกันทำบุญทอดพระป่ากองทุนมูลนิธินะครับของร้อยปีศรีวัฒนานะครับครับสวัสดีครับ
หนึ่งร้อย ปี โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา เดิมเรียกว่า โรงเรียนศรีวัฒนาวิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า โดยนายอำเภอวัฒนานคร อยู่บริเวณสนามเทนนิสและหอประชุมอำเภอวัฒนานครหลังเก่า จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมูลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยมีนายนวลบรรเทากิจดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ต่อมาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นายดิรกจิตประเสริฐดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารแบบป สอง พิเศษ ใต้ถุนสูง ใช้งบประมาณ แปดพัน บาท มีพ่อค้าแม่ค้าประชาชนอำเภอวัฒนานคร บริจาคเงินต่อเติมอาคารชั้นล่างจนแล้วเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนในปัจจุบัน ต่อมาองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีคำสั่งให้โรงเรียนประถมศึกษาตอนปลายวัฒนานคร รวมกับโรงเรียนศรีวัฒนาวิทยา เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยมีนายไพฑูรย์อ้อนคำพา ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้มีกฎโอนโรงเรียนประชาบาล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ไปสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา ได้รับเลือกเป็นโรงเรียนเครือข่ายสหวิทยาเขตอนุบาลประจำอำเภอ และเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนศรีวัฒนาวิทยา เป็นโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนจนถึงปัจจุบัน มีผู้บริหารจำนวนทั้งสิ้น เก้า คน ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง เขตบริการ นักเรียน จำนวน สี่ หมู่บ้าน มีพื้นที่ สอง แปลง แปลงที่ หนึ่ง จำนวน ห้าสิบสาม ไร่ สาม งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา ใช้เป็นที่ทำการปัจจุบัน แปลงที่ สอง จำนวน แปด ไร่ ใช้เป็นพื้นที่การเกษตร โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เปิดทำการสอนโครงการพิเศษ Mini English Program ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ได้เปิดการสอนโครงการ Intensive English Program ในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เปิดห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยมีนักเรียนในปัจจุบันจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม เจ็ดสิบเก้า คน ครูต่างชาติจำนวน เก้า คน บริหารงานโดยนายธนงศักดิ์ชาญสมิง ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการจำนวน สาม คน จากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา จึงได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการกิจกรรมที่เป็นต้นแบบ เป็นแบบอย่างในการจัดการศึกษาทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษาดังนี้ ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนดีประจำตำบลรุ่นที่หนึ่ง และผ่านการประเมินเพื่อรับรองต้นแบบโรงเรียนดีศรีตำบลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์ปฐมวัยต้นแบบ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ได้รับการคัดเลือกและรับโล่รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดสถานศึกษาพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์อบรมสเต็มประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพโครงการ เอส เอ็ม ที ของสสวท ปัจจุบันได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ และเป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนคุณภาพต้นแบบสระแก้วโมเดล ทั้งนี้การดำเนินการในโครงการกิจกรรมต่างๆ เพื่อสอดรับกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาที่ว่า โรงเรียนมีมาตรฐาน วิชาการเป็นเลิศ นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม รักท้องถิ่นและเอกลักษณ์ความเป็นไทย โดยโรงเรียนได้มีการกำหนดเอกลักษณ์ของสถานศึกษาที่มุ่งนำพานักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างเป็นสุข คือโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อตอบรับกับสภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา จึงได้กำหนดอัตลักษณ์ของผู้เรียนคือคุณธรรมดีดนตรีเด่น โรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ในทุกๆด้าน ได้จัดกิจกรรมชุมนุมส่งเสริมความรู้ความสามารถของนักเรียนที่มีความต้องการเรียนรู้เป็นพิเศษตามความถนัดของแต่ละบุคคล มีการจัดค่ายวิชาการเพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน มีโครงการส่งเสริมผู้เรียนด้านดนตรี ศิลปะ กีฬา และว่ายน้ำ กิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรและการบวชศีลจารินีให้กับนักเรียนทุกคนก่อนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากนั้นมีกิจกรรมการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมถือศีลแปดสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพอนามัยเพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี โดยดำเนินการกิจกรรมอนามัยโรงเรียน กิจกรรมกีฬา มีการส่งเสริมให้นักเรียนรักในการค้นคว้าทั้งภายในและนอกห้องเรียนเพื่อเป็นการส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้ มีการจัดกิจกรรมโครงการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยวิธีการจัดการเรียนการสอนอย่างเข้มในทุกกลุ่มสาระ ส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติทั้งการทดสอบ โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกปี มีการจัดบรรยากาศทั้งในและนอกห้องเรียนให้เป็นบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในทุกๆด้าน มีการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นโรงเรียนนำร่องในการจัดหลักสูตรฐานสมรรถนะ จัดการศึกษาให้สอดคล้องกับ Active Learning Coding สเต็ม และทักษะอาชีพ ส่งเสริมกิจกรรมหนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนของโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา ได้รับรางวัลการประกวดแข่งขันทางวิชาการ ทุกระดับ จนเป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน ส่งผลให้ผู้ปกครองนักเรียนส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกๆปี สุดท้ายนี้โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรงเรียนจะสามารถพัฒนาสู่โรงเรียนคุณภาพได้อย่างสมบูรณ์ ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านตรีนุชเทียนทอง ภายใต้สระแก้วโมเดล ซึ่งมีความพร้อมทั้งด้านอาคารสถานที่ สื่อโสตทัศนูปกรณ์ ครูผู้สอน และมีความปลอดภัยรวมทั้งสามารถให้บริการในการใช้ทรัพยากรร่วมกันระหว่างสถานศึกษา เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาล และกระทรวงศึกษาธิการสืบไป ขอขอบคุณ
หนึ่งร้อยปีศรีวัฒนา